เห็นบอกว่า FC เยอะเลย
โดเยอะมากครับ
ไม่ใช่ว่า วันนี้มาบ้านมาเยี่ยมเลยนะ
ใครนะ
ค่ะมีมาเยี่ยม
มีมาเยี่ยมเลย
FC มาขอเยี่ยมด้วยนะ
แล้วทีเนี้ยหมอก็เลยว่าเออช่วงที่เขาอยู่อ่ะเราอาจจะต้องแบบเริ่มปรับเรื่องอาหารอาหารในที่นี้คืออาหารรักษานิ่วที่น้องเป็นอยู่มันต้องเป็นใช้อาหารประกอบการรักษาโรค
อะไร เยอะอะไรเนี่ยจำได้ไหม
ค่ะ รอยัลคานินค่ะ
อะไรเยอะกันนี้
ใช่อันนี้ก็คืออาจจะต้องเบิกคือเขาอ่ะเป็นหมาที่อยู่หมาจรใช่ไหมคะหมาที่อยู่ตามทั่วไปมาก่อนเป็นไปได้น้อยมากเลยที่เขาจะมากินอาหารเม็ดอะไรพวกอย่างเงี้ย
อ่าครับ ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เหมือนที่ผ่านมาเมื่อวานเนี้ยเราให้อาหารเขาอาหารซองอ่ะพอส่วนฉี่ออกน้องกินได้กินหมดไปสองซองแต่พอตอนเช้ามาน่ะ
ไม่เอาแล้ว
แมวแล้วค่ะไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบ
แต่เมื่อวานน่ะกินเพราะว่าหิวไม่ได้กินมาหลายวันแต่พอวันนี้ตอนเช้าไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะแต่ทีนี้พอตอนเย็นเป็นอาหารประกอบแบบเหมือนข้าวคนอ่ะ <laughs> ค่ะกินแบบอร่อยอร่อยค่ะ
หิว ครับ อืม
อันนั้นอ่ะคือกินได้ แล้วทีนี้พอเราจะต้องมาให้เขาอ่ะกินอาหาร
แล้วอึมั่งยังอ่ะ
ค่ะ
เขาอึมั่งยัง
อือยังเลยค่ะหมอก็เลยว่าจะถามว่าที่บอกว่าน้องอืออะตั้งแต่วันไหนอะคะเพราะว่าดูในฟิล์มนี่คือเป็นลำ
3 วันแล้วนะ
3 วัน
ได้สัก
จากวันนั้นที่รังคะแล้ววันสุดท้ายวันเนี้ย3
นะวันซืน
วันแล้ว
ถ้าเข้าวันเนี่ยในวันที่สามวันซืน
อืมค่ะ
เขาคือเขาวิ่งแล้วมันหลุดออกมาเองค่อยๆหลุดออกมาเองหลุดออกมาหลุด
อ๋อวิ่งแล้วมันแสดงว่าลำไส้มันอาจจะเคลื่อนตัวแล้วก็คือค่อยดันให้
ได้ได้ผลักออกมาเองวันแรกที่เห็นเนี่ยยาวขนาดนี้คือแข็งโป๊กเลย
เยอะไหมคะ
เนาะยาวมากประมาณนี้เลยมันดุ้นขนาดนี้เลย
ถ้าประมาณนี้ก็คือตามในฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะก็คือตัวนั้นแหละที่มันหลุดออกมา
อ่า
ค่ะพอหลังจากในฟิล์มเอ็กซเรย์อ่ะ ก็จะเป็นของใหม่แล้วของใหม่ซึ่งน้องยังไม่กินมันก็จะยังไม่มีอาหาร
ลงมา อืม
ค่ะก็จะเป็นของแค่ที่เราที่กินไปเมื่อคืนเพราะว่าหมอดูในฟิล์มเอ็กซเรย์เดิมที่ได้มา
ที่ได้มามันจะยาวมาก
ที่อันเนี้ยค่ะอันนี้จะเป็นอึ
อ่า
ก็ถึงได้ถามว่าเออแบบมันออกมาได้เยอะประมาณไหนก็ต้องเป็นตัวนี้แหละเพราะว่าถ้าเราจะรู้ว่ามันยังเหลือเยอะไหมมันก็ต้องเอ็กซเรย์อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองให้ยาช่วยอุจจาระนุ่มขึ้น
อืม
ค่ะให้เขากิน แล้วก็เห็นบอกว่ามียาเดิมได้เอามาด้วยไหมคะ
หลังรถมีครับหลังรถ
เพราะว่ามันจะมียารักษาพยาธิเม็ดเลือดที่จะต้องช่วยป้อนน้องไงคะทุกวัน
ไปดิ จะลูกวัว หลังรถหลังรถ
แล้วทีนี้ในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบพวกเนี้ยหมอจำเป็นต้องเบิกยา เริ่มป้อนเขาด้วยบางส่วน กับบวกกับยาฉีด หลังจากที่เรารักษากันไปเมื่อวานนี้
อืม
ค่ะ กับอาหารอันนี้ก็นี่ตัวนี้ต่อมลูกหมากโต เป็นหลายอย่างมาก
ลูกหมาโต หลายมากโอ้โหเขาบอกเลยว่า
ใส่คอลล่าก็ไม่เป็นไร
เขาวิ่งมา5 กิโลเพื่อตัวเขาเองอ่ะพอเจอปั๊บเนี่ย
ผ้าปู
ถ้าดูฟิล์มนี้นี่เหมือนกับว่าเหมือน
เอามาทางนี้
เอามาทาง
นิ่วเลย แต่จริงๆเป็นต่อมลูกหมาก เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะน่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ฟิล์มเดิม ระวังระวังเลยแล้วก็อันนี้ก้อนอึ แข็งโป๊กเลยค่ะ
ใช่
โอ้ย พอมาดูแบบคุณหมอเขาก็ตรวจให้ละเอียดแล้วก็โอ้ก็เป็นเยอะมาก เป็นหลายอย่าง
คอผ้าหน่อย นอนเลยครับ
น้ำหก อ๋อจะเปลี่ยนผ้าใหม่ใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ เยี่ยมไปเลยนะคะ
ได้ครับ
ว่าไง
ว่าอะไร
เป็นอาการเนี่ย
เขาเปลี่ยนผ้าเหรอลูก
อืม
มา
อันนี้ฉี่นี่ฉี่อันนี้ถุงฉี่มามา ไปไหนมาหาพ่อเลย ไงเป็นไงหืม
แล้วก็
เป็นไงบ้างหืมเป็นไง เป็นไงหืม เป็นไง เป็นไงหืม
ไม่เปลี่ยน
เป็นไง
ไม่เปลี่ยน
เป็นไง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  เป็นไงหืม ไปเข้าที่ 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 ให้น้ำเกลือ ไปถึงที่นอนนะ
อ๋อ อันนี้ยาลดปวดค่ะ แล้วยารักษาพยาธิเลือดเหรอคะ อยู่ในนี้อ๋อ
นี่ครับ
มีทุกจังหวัดเลยเนี่ย
ก็ประมาณนี้ไปแล้วลูกไปแล้วนะนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานอนก่อน เดี๋ยวก่อนนอนก่อน ไงนาย
จำได้ไหมจำได้ไหม
ไปถอยไปไปนอนไปถอยไปนอนถอยไปนอนไปลูก
จะวิ่งตามเลย
หืมเป็นไร เป็นไร
หาตัวนะ
หืม
ตัว
เอาหายดูหายหายแล้วไป หายแล้วมาอยู่ด้วยกันกลับมาอยู่ด้วยกันเนาะ นาย เป็นไรลูกหืมเป็นไร
น่าจะเล็มๆขอบปากออกให้เวลากินอาหาร
อืม อ๋อ เล็มไหมเดี๋ยวจะเล็มนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ก็เล็มให้ไปมาลูกไปเข้าที่นอน นายเข้าไป ไปเข้าไปลูกอ่ะ อันนี้ถ้าใส่ลำโพงเขาเพื่อกันเขากัดใช่ไหมใช่ไหม
เมื่อคืนน่ะดิ้นจนสายน้ำเกลือหลุด
อืม
หลุดช่วงเช้า
นายไปนายมางี้ลูก เอ้ยเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับลูก สายหายก่อนเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับลูก เดี๋ยวมารับนะเดี๋ยวมารับนะ
อย่างนี้นะลูกนะไปละ ไปแล้วนะคนเก่ง
หัวชนกง
ไปนะคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
เก่งแล้วอยู่กับคอลล่าได้
โอเค
อืมเก่งอะ
โอเคโอเค ไม่ต้องออกมาลูก
ไม่โวยวายเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้อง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 
เอาไป
เฉยเฉยเฉย ไม่ต้องออกมาเลย
<laughs> ต้องมาอยู่ในลูกเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็ไม่ได้เราไม่ได้
นะเดี๋ยวว่าไปยกไปนะ
เป็นเจ้าของคนไข้นะคะ
อืม
แบบนั้นแหละพี่ก็ได้แค่เป็นแค่ตัวแทน
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ตัวสื่อกลางในการช่วย
ไม่ดื้อนะเดี๋ยวมารับกลับนะ
นั้น แต่ว่าในเรื่องการตัดสินใจว่าจะ
มารับกลับนะลูก
พา ยังไงต่อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อไม่เอาไม่เอา
ไปนอนนายไปนอนลูก
นอนไปไปไป
ค่ะ
นอน ลำโพง
วันนี้วันที่
ติดลำโพง
16 17 18
ติดแล้วนอน
นอนลูกนอน
แล้วทีเนี้ย
นอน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 
ที่หมอแผนการรักษาไว้ก็คือ3วัน16 17 18ค่ะแล้วน้องก็ต้องเดินทางต่อใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่ายังไง
10
ใช่ฮะต้องไปนอน
อุบล
ไปอุบล
เดี๋ยวมาลูก
ถ้าไปอุบล
เดี๋ยวมานะลูกนะ
คือถ้าจะเอาน้องไปด้วยอ่ะหมอแนะนำว่าให้เอาท่อฉี่ถุงกระเพาะปัสสาวะเอ้ยถุงที่เราสวนท่อไปด้วย
อืม
แล้วคือเราจะเอาไปแอดมิทต่อหรือยังไง
ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวต้องให้
หรือว่าจะให้หมอถอดเลยก็ได้แต่
อุบลไปอุบลเขาดูแลต่อ
ค่ะอันนี้น้ำฉี่พอเปลี่ยนพอให้ยาเห็นไหมคะก็จะไม่เข้มเหมือนตอนที่หมอให้ดูเมื่อกี้อะค่ะนะคะก็จะเริ่มเป็นสีใสขึ้น
อืมใช่ ใช่ใช่สีใสขึ้นสีเขาเนี่ยสีเขาประมาณนี้เขาเรื่องเหลืองประมาณนี้นะครับสีเขาเหลืองประมาณนี้
ค่ะ ใช่ ด้วยระยะเวลาค่ะ3-4วันอ่ะมันยังบอกไม่ได้นอกจากว่าพอเราถอดท่อเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขาอยู่ต่อกับหมออีกอาจจะสัก2-3วันอะไรเงี้ยพอเราถอดท่อเสร็จแล้วเราก็จะดูว่าอ๋อหลังจากถอดท่อเนี่ยพาน้องไปเดินอึฉี่เนี่ยเขาฉี่ได้ไหม
เป็นไงลูก เป็นไง
อันนั้นแหละเราถึงจะบอกได้ว่าเขาฉี่เองได้แล้วก็ไปต่ออะไรแบบนั้นน่ะยังพอว่าแต่อันนี้ด้วยระยะเวลามันสั้นไป
อืม
ก็เลยได้เท่านี้นะคะ
โอเคไม่เป็นไรไป
ค่ะ
ไปแล้วนะลูกอ่ะไปแล้ว
มาละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ลูก
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับพรุ่งนี้มารับ
พรุ่งนี้มานะ ไม่ต้องหรอกลูกอยู่เนี่ย คุยกันมั่งเลยคุยกันมั่งเลยนอนคุยกันมั่ง เออคุยกับเพื่อนก็มั่งอยู่เนี่ยเพื่อนก็อยู่เนี่ย หนูต้องคุยเขาด้วยลูกนะนี่ อันนี้ก็ใส่ลำโพง
นี่มองมองดูมอง
หนูก็ใส่ลำโพง
ดูมองดูมองอยากไปอยากไป
เดี๋ยวมารับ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 นะหนูยังไม่หายลูกนะ
อยากไปอยากไปอยากไปกับพ่อ
ยังไม่หายนะลูก ไปละบ๊ายบาย
ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้วนะมาไปแล้ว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  มอง <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนนี้บอกคุยพรุ่งนี้คุยกันแล้วกันวันนี้ สงสารจริงนะครับสงสารจริง พรุ่งนี้คุยกันนะครับพรุ่งนี้คุยกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
กลายเป็นว่าพอเราถอดท่อก็จะกลับมา ท่อก็จะกลับมา ท่อก็จะกลับมา